Ready. Set up.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
เจอกันยังไงเหรอคะ เจอกับนายอ้นที่งานนี้เลยค่ะ งาน BTEC Party ค่ะ ที่สนามแบ็กอเวนิวคลอง 5 ค่ะ พอสื่อเหรอคะพอสื่องานนี้ต้องยกผลประโยชน์ให้กับน้องคนหนึ่งในกลุ่มค่ะ ชื่อน้องโจ้ค่ะ กลุ่ม สเต็กนายพลค่ะ น้องโจ้แนะนำว่ามีกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มพวกที่เขาทำรถกันแล้วก็นั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องรถกันค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่ปิ๊งเลยค่ะ
ไม่เลยค่ะ ไม่ปิ๊งเลยค่ะ
ระหว่างสองเราคงมีอะไร เชื่อมข้างในให้ถึงกัน
ปกติธรรมดาค่ะ ก็เหมือนกับเจอเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มทั่วๆไปค่ะ เจออ้นครั้งแรก อ้นนั่งทำงานอยู่เลยค่ะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกันค่ะ
ว่าคิดกันอย่างไร
ชอบตรงที่อ้นเขาเป็นคน take care ดูแล แล้วอ้นเขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะ อันดับหนึ่งเลย อ้นจะรักป๋ารักแม่ รักพี่ รักหลานๆ คือรักครอบครัวค่ะ เบียร์เลยประทับใจอ้นเขาตรงนี้ค่ะ
หากวันนี้เราจะจบลงก็คง
ทะเลนเลยค่ะ ขี้เล่น ขี้นินทาด้วย
เข้ากันดีกับหัวใจ
ไม่มีอะไรมากค่ะสำหรับเบียร์ เบียร์ขอให้อ้น เป็นแบบนี้ เรื่อยๆ และตลอดไปค่ะ ขอให้รักเบียร์และรักครอบครัว แล้วก็ เป็นคนคอยดูแลเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่าง บนี้ตลอดไปค่ะ รักอ้นนะคะ
จริงๆแล้ว เจอเบียร์จริงๆเนี่ย เจอก่อนงาน VTech Party สักแป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นนะไม่ได้คุยกันเลย ถ้าถามจริงๆแล้วคุยกันจริงๆเนี่ยมาคุยกันที่งาน VTech Party ครับ ของเมื่อปีที่แล้ว
She's so beautiful, and I tell her every.
เบียร์เขาเป็นคนสดใสร่าเริงครับ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ friendly ครับผมชอบนิสัยของเบียร์ก็คือเบียร์เขาเข้ากับคนได้ทุกคน ไม่ถือตัว เป็นคนที่น่ารัก
But every time she asks me, do I look okay? I say,
จริงๆแล้วเหตุการณ์ประทับใจในตัวเบียร์เนี่ยเกิดขึ้น ในช่วงที่เริ่มคบเป็นแฟนแล้ว คือ จริงๆแล้วเบียร์เนี่ยจากรูปภายนอกทุกคนอาจจะมองว่าเขาดูเปรี้ยวดูแต่งตัวเก่งดูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เอาใจใส่ แล้วก็เป็นแม่บ้านแม่เรือน
When you smile, the whole world stops.
ผมขอเบียร์เป็นแฟนที่งานเนี้ยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผมก็โทรคุย โทรทุกคืนโทรถามเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยสบายดีไหม เบียร์ ก่อนถึงงาน VTech Party เนี่ยคืนก่อนที่เราจะมางานเนี้ยเบียร์ถามว่ารู้สึกไงกับเบียร์จะจีบเหรอ ผมก็บอกว่าโอเคผมชอบผมจีบได้ไหมล่ะ พอมาถึงงานในช่วงตอนเย็นๆเนี่ยผมก็คุยกับเบียร์อีกทีนึงว่าเอ้ย เราลองคบเป็นแฟนกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเบียร์เขาก็โอเค ลองคบกันก่อนก็ได้เรียนรู้กันแล้วกัน ก็จนมาถึงทุกวันนี้ครับเราก็เลยเป็นแฟนกัน ครับ
Oh, don't even bother asking if you look okay. You know I'll say.
ที่ขอเบียร์แต่งงานเป็นวันวาเลนไทน์คือตั้งแต่คบกับเบียร์มาเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจเบียร์ละเบียร์ใช่ละเบียร์ดูแลพ่อแม่ดูแลตัวผมเบียร์ เป็นผู้หญิงที่ โอเคแล้วผมมองว่าน่าจะเหมาะกับแม่ของลูกของผม ตัวตนของเบียร์ที่สุดนะครับ3คำเหรอครับ3คำเหรอครับ เอ๊นึกไม่ออก3คำมันน้อยไปสำหรับเบียร์เพราะจริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงเบียร์เนี่ย มันต้องหลายๆคำมันสาธยายความน่ารักความดีของเขาไม่หมดครับ3คำคงจะพูดถึงตัวตนเบียร์คงไม่ครบถ้าสำหรับผมนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ งานของผม ส่วนใหญ่ต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัด บ่อยๆนะครับ ก็อยากให้เบียร์ เชื่อใจไว้ใจ แล้วก็รักผม นะครับ เข้าใจในตัวผม นะครับ ผมก็จะรักเบียร์แล้วก็เข้าใจเบียร์ ให้เหมือนกับทุกวันที่เราเริ่มต้นรักกันใหม่ ๆ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับฝากบอกเบียร์ว่ารักเบียร์มากครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลย เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน
วางแผนและแต่งงานกันวันนี้มาถ่ายพรีเวดดิ้งพวกเราครับในอัศจรรย์ครับรบกวนทุกคนปรบมือให้กับคู่รักมอเตอร์สปอร์ตดังๆหน่อย เรียบร้อยตกนรกไปอีกหนึ่งคน ไอ้สีกูมึงเป็นต้นเรื่องครับพี่อ๋อ เดี๋ยวมานี่มันโอ้โห ขอแต่งงานในสนามว่าลาวแล้วแต่งตัวโคตรลาวเลยครับผม
เฮ้ยเราเคยเป็นรายการนะ
เราอย่าไปมองว่าเสี่ยวหรือไม่เสี่ยววันนี้เขารักกันแล้วเขาดีใจ วันนี้สุภาพบุรุษอย่างเราอยากจะผู้หญิงคนนี้บ้างหลังจากนี้ต่อไปแล้วเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดไป
ก็ จะบอกว่าดูแลเขาตลอดชีวิตครับ
โอ้โห โอ้ยคุณผู้ชมครับคิดว่าเราผมเลยครับ เยี่ยมแล้วก็ไม่ใช่ดาวธรรมดาและนี่คือคู่รักเราที่เราธรรมดาแล้วยืนยันเรายืนยัน ไปไปให้เสียเวลาให้ไปเร็ว
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์ land of